พี่แวนเหรอ
Headshot. Chain headshot. Headshot.
ความเจ็บปวดมันไม่ใช่ทุกอย่างที่คนเขา
สามแยกสามแยก
สามแยก
Headshot.
ลงไปไม่คิดบางทีกูก็โคตรจะหลุดบางทีกูเองนั้นก็โคตรจะทรีหยิบน้ำ
Chain headshot. Chain headshot.
โฟกเล่นตัวไหนอ่ะ
Has been planted. Headshot.
อยู่ใต้ต้นไม้
Wake up then I gotta pray.
Headshot.
Through some shit, yeah.
Bomb.
Yeah. คนที่ไม่รักกูไม่มีสิทธิ์ yeah กูจะวางไว้ที่ข้างๆกูในวันที่กูนะ win yeah.
บ้านสาม
กูแค่แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินนะสิ่งที่มึงพูดในเพลงไม่จริงอ่ะพวกกูเลยไม่
รู้แล้วพี่มันจะมา
อิน เข้ามาในเกมมาใหม่สัตว์กูรู้มึงยังไม่ชินนะเหมือนกับตอนที่กูรู้ว่าแฟนคนอื่นนะไม่ได้สิ่งนะ
Headshot.
เงินเข้าตอนดีดี
เราตายนะ
เป็นล็อกที่สองทำให้
เมื่อกี้ขึ้นมากี่ตัว
โดยใช้กับบ้านนะแล้วมึงน่าจะรู้ว่าไม่ใช่
ยังไม่ตามกูด้วย
แต่ดีไซน์เนี่ยก็เพราะว่า
ผมยิงไม่โดน
กูนั้นไม่เคยมีดอก
เอาใหม่ไปหรือเปล่า
มึงพูดนะไม่จริงมึงมาบอกกูจะไม่มีกินมึงบอกว่าทีมกูจะไม่วินนะ มึงไม่ได้มาจากสู้จริงๆในขณะที่กูอยู่ใต้ดินบลักกูก็เคยสปินตอนนี้ทัวร์อยู่ในสปรินต์มึงก็ได้มาก็ฟินเปิดประตูมีแต่กลิ่นความกัญชากูบินยืนหลังให้กูซีบอกเลยว่ากูไม่คิดนะอยู่ในโซนยังคงคิด RIP
ตายแล้วพี่รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
กูไม่เคยอยู่ในสตรีทนะงั้นระวังตัวดีๆใช้ชีวิตให้มันพอดีไม่ต้องไปเรียกกูตีน
เรียบร้อยพี่
เดี๋ยวเขาว่ามึงไม่ดีเดี๋ยวเขาว่ามึงอยากมีซีนกูยังจมอยู่ในลีนลีกูไม่ได้โคดีนะมึงกูไม่เล่นไม่ลีนะมึงไม่มีทางที่ดีนะถ้าอยากไว้มันก็มีวิธีแต่ถ้าแรปมันก็คงไม่ดี
Helmet protection.
กูจะทิ้งตัว เพราะมันจะไม่มี
เล่นดีๆได้แล้ว
All the pain inside myself มันฝังอยู่ใน my soul
นี่ครับ
They said that love's a drug, I had to take it slow.
Mission failed. Okay,
ฉันกูเหมือนกับกล้องมันเปลี่ยนเป็น night mode แรปเปอร์คนไหนอยากลองกับกูเย็ดแม่กูจะฆ่าแม่งตายหมด วงการนี้แม่งได้ได้อายกูจะลาแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมันยิงกูได้ไงกัน
กูลมหายใจหมด Yeah เส้นทางนี้กูไม่ ride alone I got my family and my bro Pray to God I gotta make it home.
มึงอาจจะสงสัยว่ากูเป็นใครที่อยู่ในวิดีโอ กูใช้เวลาทั้งหมดที่มีเพื่ออยู่ในสตูดิโอ มีดในทุกคืนพวกกูนั่งซิบน้ำท่อมกันอยู่ข้างถนนพวกที่เกลียดกูนั่นขอบอกไว้ตรงนี้ว่ากูไม่เคยที่จะสนกูไม่ทั้งวีคโหมดของกูตอนนี้กำลังดีตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์หาความสุขในชีวิตพวกมึงคงไม่เข้าใจหรอกสิ่งที่กูพยายามบอกการให้ใครเขามาตี
Headshot.
มันมีทางออกมึงแค่ต้องเชื่อในตัวเองก่อน อ๋อ
โอ้อย่าง
มึงอยากให้กูพูดถึงอะไรหรอ อ๋อ สร้อยเพชรหรือว่านาฬิกาทองอ๋อ
กระโดดแท่นแล้ว
หรือว่ามันจะเป็นกูไม่ดีกูไม่เฟกกู
Double kill.
เพื่อนฝูงในชีวิตมากมายมันก็พากันหักเหลี่ยมกูไปกันหมดแล้ว